สวัสดีครับ ท่านเคยได้ยินเรื่องราวความรักที่กลายเป็นโศกนาฏกรรมอยู่ริมฝั่งโขงบ้างไหมครับ วันนี้เนี่ยผมจะพาทุกท่านไปฟังตำนานสุดหลอนจากฝั่งลาว เป็นเรื่องของนางน้อยสวัสดิ์ครับ วิญญาณที่ยังคงรอคอยคำสัญญาจากคนรักของเธออย่างไม่มีวันสิ้นสุด มาติดตามเรื่องราวของเธอกันครับ ใช่ครับ เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มต้นจากคำถามง่ายๆนี่แหละครับคำถามที่นำไปสู่โศกนาฏกรรมแห่งความรักคำมั่นสัญญา และการรอคอยที่ไม่มีวันจบสิ้น เรื่องนี้เนี่ยเขาเล่ากันว่าเกิดขึ้นเมื่อหลายสิบปีก่อนเลยนะครับ ที่เมืองปากซัน แขวงบริคำไซในประเทศลาว ซึ่งที่แห่งนี้แหละครับคือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมด ตัวละครหลักของเรื่องนี้ก็มีอยู่ สอง คนด้วยกันนะครับ คนแรกคือสวัสด์เธอเป็นหญิงสาวที่สวยมาก สวยจนเป็นที่เลื่องลือไปทั้งหมู่บ้านเลยครับ และอีกคนก็คือคำสอน ชายหนุ่มผู้เป็นเจ้าของหัวใจของเธอ ทั้งสองคนรักกันมากนะครับ แล้วก็ได้ให้คำมั่นสัญญาต่อกันว่าจะใช้ชีวิตร่วมกันตลอดไป แต่ความรักของทั้งคู่ก็ต้องเจออุปสรรคครับ เมื่อคำสอนเนี่ยมีความจำเป็นต้องเดินทางเข้าไปทำงานที่เมืองหลวง แต่ว่าก่อนที่จะจากไป เขาก็ได้ให้คำมั่นสัญญาที่สำคัญมากๆไว้กับสวัสด์ และนี่แหละครับ คือคำสัญญาที่เป็นเหมือนหัวใจของเรื่องราวทั้งหมดเลย รอพี่นะ ไม่เกิน สาม เดือน พี่จะกลับมาแต่งงานกับเจ้า คำพูดสั้นๆนี่แหละครับ คือสิ่งเดียวที่สวัสด์ยึดเหนี่ยวจิตใจของเธอเอาไว้ ซึ่งแน่นอนครับว่าสวัสด์เนี่ย เธอเชื่อคำพูดของคนรักแบบหมดหัวใจเลย แล้วนับตั้งแต่วันนั้น เธอก็ไปเฝ้ารอเขาทุกเย็นเลยนะครับ ที่ริมฝั่งโขง ก็ได้แต่หวังว่าจะได้เห็นเรือของคำสอนแล่นกลับมาตามสัญญาที่ให้ไว้
แต่การรอคอยที่เต็มไปด้วยความหวังของเธอ มันกลับไม่เป็นเหมือนที่คิดไว้ครับ จากความหวังที่เปี่ยมล้น มันค่อยๆ กลายเป็นความกังวล และในที่สุด มันก็กลายเป็นความสิ้นหวัง
เวลาผ่านไป หนึ่ง เดือน สอง เดือน จนกระทั่งเข้าสู่เดือนที่ สาม ซึ่งเป็นเดือนสุดท้ายตามที่สัญญากันไว้ แต่เงาของคำสอนก็ยังไม่กลับมา แล้วที่มันแย่ไปกว่านั้นก็คือ มันมีเสียงซุบซิบนินทาจากชาวบ้านออกมาครับ เขาลือกันว่าคำสอนน่ะไปเจอผู้หญิงคนใหม่ที่เมืองหลวงแล้ว แล้วก็แน่นอนว่าข่าวร้ายนี้มันก็ลอยไปเข้าหูสวัสดิ์จนได้ พอเธอได้ยินเท่านั้นแหละครับ หัวใจของเธอก็แตกสลายไม่มีชิ้นดี และความเสียใจอย่างสุดซึ้งนี่เองครับ ที่มันนำไปสู่ค่ำคืนแห่งโศกนาฏกรรมที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นเลย ภาพในคืนนั้นนะครับ มันเป็นคืนที่แสงจันทร์สลัวสลัวๆบรรยากาศก็เย็นเยือก วังเวง และก็เงียบเหงาอ้างว้างเหลือเกิน และในคืนนั้นเองครับ สวัสดิ์ตัดสินใจเดินลงไปในแม่น้ำโขง แล้วร่างของเธอก็หายไปจากหมู่บ้าน ตลอดกาลทิ้งไว้แค่ความเศร้าและความทรงจำเท่านั้นเองครับ แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นสิครับ พอหลังจากที่สวัสด์หายตัวไป เรื่องราวแปลกๆ ก็เริ่มเกิดขึ้น และนี่แหละครับ คือจุดกำเนิดของตำนานวิญญาณที่เล่าขานกันมาจนถึงทุกวันนี้ ชาวประมงที่ออกหาปลาตอนกลางคืนนะครับ เขาเริ่มเล่าเรื่องที่เจอเหมือนเหมือนกันว่า มักจะเห็นผู้หญิงผมยาว สวมผ้าซิ่นแบบลาว ยืนอยู่ริมแม่น้ำ บางทีก็ได้ยินเสียงร้องไห้เบาๆแว่วมากับสายลม และที่น่ากลัวที่สุดก็คือ บางคนบอกว่าเห็นเธอเดินอยู่บนผิวน้ำก่อนที่ร่างนั้นจะค่อยๆ จมหายลงไปในสายน้ำต่อหน้าต่อตา และนั่นก็คือที่มาครับ ที่ทำให้ชาวบ้านเรียกขานดวงวิญญาณที่น่าสงสารดวงนั้นว่า นางน้อยสวัสด์วิญญาณที่ยังคงวนเวียนรอคอยชายคนรักของเธออยู่ ไม่ยอมไปไหน ว่ากันว่าสิ่งเดียวที่วิญญาณของเธอยังคงเฝ้ารออยู่ ก็คือคำพูดสั้นๆ จากปากของคำสอนว่า พี่มาถึงแล้วนะ แต่คำพูดนั้นก็คงเป็นคำพูดที่เธอจะไม่มีวันได้ยินอีกแล้ว ตลอดกาล แล้วเรื่องเล่านี้ก็ผ่านมานานมากแล้วนะครับ แต่แม่น้ำโขงก็ยังคงไหลเหมือนเดิม และผู้คนก็ยังเชื่อกันว่าเสียงร้องไห้ของสวัสด์ยังคงดังมากับสายลมในคืนที่ลมพัดแรง เหมือนกับว่าเธอยังคงรอ รออยู่อย่างนั้นโดยไม่มีวันสิ้นสุด และนี่ก็คือคำถามที่ยังคงลอยวนเวียนอยู่กับสายลมริมฝั่งโขง ว่าถ้าคืนนี้ลมพัดแรงๆ เราจะได้ยินเสียงของเธอ แว่วมาบ้างหรือเปล่า เรื่องราวของนางน้อยสวัสด์ก็ยังคงเป็นเครื่องเตือนใจถึงความรักความภักดี และผลลัพธ์ของคำสัญญาที่ถูกทำลาย คืนนี้ก็ขอให้ทุกท่านหลับฝันดีนะครับ แล้วหวังว่าจะไม่เจอเธอในความฝัน สวัสดีครับ